มาครับมาเลยวันนี้เราจะมาเอาวัวควายมาเล่นกองทรายกันนะครับมานี่นี่นี่ดูดูป๊าป๊าจะเทแล้วครับมากีตาร์ดู ดูอ่ามาแล้วครับกองทรายยักษ์อ่าเอาขยับไปหน่อย เอาละครับ กองทรายยักษ์โอ้ นี่โอ้โหเป็นภูเขาเลยดูสิ นี่ใช่สวยงามไหมล่ะอ่ะเราจะเปิด
สวยงาม นี่และมีก้อนหินใหญ่มาด้วย
มามา
อุ้ย ไป โอ้ยวัวไอ้ควายไปก่อนแล้ว โอ้ยเดินช้ากันเลยอ่ะดูสิ
ร้านหลักถอดรองเท้าเลยเหรอ
ร้อนนะโลก
น้องจิ๊บได้ไม่ร้อนแล้ว โอ้ยร้อน
วัวทองคำ
รอคำคำ
นี่เราจะมาสร้างเราจะมาสร้างปราสาทกัน นี่เรามีไข่เซอร์ไพรส์มาสร้างปราสาทกันนะครับดู
เอาเพลงมาแล้วครับ
นี่ อืม
ตำหมีมาแล้วครับ นี่ครับตำหมีมาแล้วครับ
โอ้ เฮ้ยรถขนหินเหรอ
เอาถือมาเลยครับ
ดูนะครับดู หนึ่งสอง สามนี่ดูกีตาร์ดู
ไหน
โอ
โอ้
โอ้ไม่แตก
้
สวยไหม
ไม่แตก
นี่แล้วเอาเดอะฮักมายืนด้วย นี่เป็นอนุสาวรีย์เดอะฮักไปเลย
แต่ว่าที่ต้าก็ก้อนหินเยอะมากเลย
อ่าพักไปก่อนนะ
ป๊า
อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ป๊าป๊าดูที่ต้า